กว่าอะไรวะ ฮัลโหล โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยอยู่กันใน WarZ เซิร์ฟเวอร์เถื่อนสัตว์แซด เซิร์ฟนี้แม่งแบบ ปืนโคตรรัว และดูของแอดมินแจก โอ้เฮียเต็มคลังกูเล่นเป็นชาติกว่าจะหมดกูบอกเลยแล้วเซตอะไรดีบ้างวะ นี่เซิร์ฟเอ้า อะไรอ่ะ มันมีแค่นี้เหรอ หรือนี่วะ อ๋อมีหนึ่งหนึ่ง อะไรอะฟาร์ม เฮ้ยมีฟาร์มด้วยทุกคน อะไรอะ safe zone ไม่มี เฮ้ยมาห้องมีน้อยจังวะ beginner โซน PVP เออน่าจะ beginner มั้งรู้สึกอันนี้ โหเซตอะไรวะเซตแสน มันยิงกันตายไหมเนี่ยไอ้เหี้ย ก็คอมผมก็กาก แต่ จะพูดที่อะไรลิ้นพันคอมกากก็ดู FPS นะ เซิร์ฟนี้ลื่นบอกเลย อ้าวนี่ไงคอมไอสัตว์กากจริงไหมล่ะ มึงดู เซิร์ฟเขาดีนะแต่คอมกูกากนี่
เออให้มาลองให้มาให้มา
เฮ้ยโอ้โหเสียง
มันไม่ใช่ของผมครับพี่
เออพี่ให้มาเลยจะให้อะไรให้มาเลย
ไว้เบลยัง
เสียงในเซิร์ฟบอกเลยโคตร ชื่อเด็กในเซิร์ฟแม่งปากยังแสบ ดู FPS เท่านึงเมาส์เร็วเกินบางที นี่โหคอมกาก FPS 70เอ้ย60เอ้ย40ละอ้าวเฮียล่วง เล่นเซตอะไรกันวะ เซตอะไรแล้วเบ็ดอ๋อเซตไก่ โอ้กระตุกอ่ะ เฮ้ยนี่เซตหมูเซตอะไรอ่ะ เซตหมูน่าจะแรงสุดนะของแจก หมูน่าจะดีสุด เออเซตนี้ปืนมันกดค้างได้โคตรโกงอ่ะเฮียดีนะไม่เอาเปรียบกัน บางคนไม่ใช้มาโคยิง แม็กต้องเอาไปเยอะๆแม่งรัวจัดเลย นี่เดี๋ยวผมเอาไปยิงให้ดู โหมีคนเติมด้วย เฮ้ยปืนอะไรอ่ะ โห ปืนอะไรวะ หุ้ยโอ้โหกระตุกกระตุกไอ้ผมว่าเดี๋ยวผมไปเล่นหนึ่งหนึ่งให้ดูดีกว่า โหแรงแรง เอ้าเฮียดิหนึ่งวิไม่ได้โอ้เออมันกันแบบกันดิหนึ่งวิ safe ป่ะเอ้ยไม่เกี่ยวดิเฮียมันจะทำมาเพื่ออะไรอะ เดี๋ยวเอ้า โอเค ดูแลอย่างดีกันโปร24 ชั่วโมง เอ้ยแอดมินดูแล24 ชั่วโมงกันโปรดีเออจริงนะเปล่าแอดมิน หนึ่งหนึ่ง ห้องแรกเลยไอ้เฮียมาดิ อยากรู้ใครมาจะกล้ากับกูวะ ฮะ ดูจากสภาพแล้ว <laughs> เฮียคอมโคตรกากคอมกูเนี่ย เอ้ยโหลื่น FPS 100กว่า โอ้ตั้งโล่ฉิวยิงโล่กี่เม็ดแตกวะ อ้าวเฮียเม็ดเดียว ทำมาเพื่ออะไรวะแอดมิน ทำโล่เพื่ออะไร เฮ้ยแต่เล่นไม่ยากอะ โอเคนะโหดูวิ่งพ่อมึงแอดมินไอ้เราเล่นพี่ก๊อตขอโทษ อาจจะทำวิ่งเร็วเกินไปบ้างบางที โหดูวิ่งดิเฮียใครมันจะยิงได้ ตั้งโล่อ้าวเฮียตั้งไอเซฟ <laughs> เอากูเหงาแล้วไม่มีคนลงมาบวกเลย เฮ้ยลงมาหน่อยก็ดีเนาะ ไม่ลงมาเลยอะ อะไรวะ โอ้ไม่มีคนลงแต่ไม่กล้าบวกว่ะ เดี๋ยวเราลองปืนกัน VS ลูกซองอ๋อนี่ไงปืนที่มันยิงโอ้โหซ้ำไป3,200พ่อมึงแอดมิน 2,600 2,800ลองปืนอะ ลูกซอง อ้าวไม่มีเสียง ซองไม่มีเสียงเอาวะแอดมิน อ๋อแอดมินซองไม่มีเสียงอะไรอ่ะ <laughs> มันจะหนุกไหมอ่ะ VS อะ เอา VS มีเสียง นี่ปืนอะไรวะ3,100อ๋อปืน300เก่าอันนี้ผมมีไว้นานละ โอ้เซตที่ถึงแล้วเนี่ย ถึงแล้วนะเซตนั้นอะ เฮ้ยโอ้โหกระเป๋า เฮียเลยเนี่ยเต็มเลยเฮ้ยคนลงไหมยัง เฮ้ยไม่มีเหรอวะ มันไม่กล้าบวกขนาดนั้นเลยเหรอ มันดีหนึ่งวีไม่ได้ ดีเราเซิร์ฟแท้ได้ป่าวะ ไม่หลุด ออกเซิร์ฟมันกันดิสหนึ่งวีดีมากเลยอะแบบสมมุติลงเซตใหญ่ไปเจอเซตใหญ่ตบอะดิสไม่ได้บอกเลย อาทิ10 วิก็ได้ โอ้คนไม่กล้าบวกกันเลยว่ะ โหมีแต่ safe zone เหรอ ยอดีอย่างหนึ่งหนึ่งอะ เอาไอ้เอ้าตอนกูดิสแม่งลง อยากได้ โดนกูอ๋อนี่ไงเซตที่ผมใส่โอ้มันแจกเซตเติมเลยเหรอ กล่อง50อ๋อ อันนี้น่าจะอันนี้น่าจะแรงสุดนะในเซิร์ฟหรือว่าเซตแมสซี่วะแมสซี่น่าจะแรงสุดวะ นี่ไงโอ้โหตัวเฮี้ยแหละ
ครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
ไม่แจกไหมครับไม่มีครับ
เฮ้ยตัวละครอะไรอ่ะ
ตัวละครลิงครับมันแจกฟรีครับ
อ๋อเล่นเซตอะไรครับ เล่นเซตอะไรอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงผมดูก่อนเซตนายเซตอะไรวะ เซตนี้เหรอเซตนี้ปะ
พี่เอาตัวละครจากไหนอะครับ
สุ่มได้ครับสุ่มในเว็บตัวเนี้ยเออมันมีเว็บสุ่มด้วยนะทุกคนเดี๋ยวค่อยพาไปสุ่ม
ครับ
มันเล่นเซตไหนวะอันนี้ปะ
พี่ตัวละครนี้กี่เคอะพี่
ไม่รู้อ่ะแต่ว่าพี่สุ่มได้อ่ะ มันเล่นปืนนี้หรอ
โอ้โชคดีเกิน
เฮ้ยมันไม่ได้สุ่มยากนะเติมเนี้ยสุ่มโคตรง่าย ได้แม็กนี้เปล่าวะ
ผมยังไม่เคยสุ่มเลยพี่จะต้องเอาเว็บต้องเอาลิงก์จากไหนอะพี่
เอาแม่ง 500เลยสัตว์ ในกลุ่มครับกลุ่มเพจอะเพจวอซีเตือนสัตว์ เอ้ยลองวัดดิ
ในเฟซใช่ไหมครับ
อ่า ลองวัดดิ
พี่มาโคเหรอ
ฮะใช่ใช่ใช่แต่ว่ามันยิงโล่เม็ดเดียวแตกเลยเนี่ย
ผมไม่เข้าใจช่วงนี้ถ้าแบบ
เพิ่งมาเล่นเหรอ
มันเอาโล่แบบหลายๆเม็ดแตกนี่ผมจะไม่ว่านะแต่มันเอาเม็ดเดียวแตก
เออใช่แต่มันไอ้นี่ไงมันกันพวก macro ไงมันจะได้ไม่เสียเปรียบมันกดคลิกค้างได้ด้วยเซิร์ฟเนี่ยมา
พี่มาโคปั๊มยาไหมอ่ะ
ฮะไม่ ความจริงกู macro กูหลอกมัน
ผมสับสนครับ
อ่ะแค่ตั้งโลอ๋อ โอเคมาพร้อมยัง เริ่ม โอ้กูยิงกันไม่โดนเอา
พี่ครับโนโล่ได้ไหมพี่โนโล่ได้ไหม
อ่ะได้ โอเค
ผมครับ
เอาผมเอาโล่ออกให้น้องครับมันยิงเม็ดเดียวแตกอยู่แล้ว โห น้องกูยิงไม่โดนเลยมั้ยเนี่ย ยิงไม่โดนแม่งเลย ไม่ต้องไปไกลๆนะ กูน้องคมอยู่นะ หุยน้องแม่งคมอยู่เนอะ หุย อูเมาส์ปรับช้าจัดอูตัวละครไม่ได้รีเลือดเร็วนะ โอ้แล้วทำรีเลือดเร็วนะแอดหนุกอ่ะกูบอกเลย นี่ไง อ๋อมัน นุกยูผ่าน อ๋อมันใส่หัวนี่นี่ว่าหัวอะไรอะ เก็บบังเกอร์ไอ้ดันหนุกโอเคนะเซิร์ฟนี้ มันก็ไม่ได้เล่นยากเอ้าเกิดในเซิร์ฟได้เอ้ยมันเกิดในเซิร์ฟได้เหรอ นาย มาเกิดในเซิร์ฟได้เหรอ
ใช่ครับพี่
อ๋อ เฮ้ยดีดีอย่างนี้มันแบบไม่ต้องดิสเลยดีกว่าแบบหนึ่งหนึ่งกับเพื่อนเล่นอ่ะ
ใช่ครับ
ไอ้มีเซตอื่นไหมมีเซตหมูป่ะ
เอ้ยพี่ซื้อมือเลยเหรอ
ฮะไม่หมูอะเซตหมูอะหมูชมพูอะมีป่ะ
ไม่มีอ่ะผมมีแต่ตัวมัน
อ่ะเดี๋ ยวพี่ให้แป๊บนึง
โอ้ขอบคุณครับพี่
มันแจกฟรีก็เอ้ยทำไมมันได้หัวเกินมันไม่ได้ตัวแอดมินกูแอดมินหลอนอะแอดมินดูดหมาเยอะไปอะเปล่าเราเล่น เอาปืนอะ มาใส่เซตนี้หนึ่งหนึ่งกันมา เอ้ยเดี๋ยวพี่ drop ก็ได้มันไม่มีคน เออลองเซตนี้ดิ
พี่ใจดีจังเลยครับ
มันเป็นของแจกอะผมเลยให้ เป็นของเติมใครจะให้เฮียขายได้ของแจก ให้แต่นี้น่าจะขายได้มั้งของแจกถ้ายิงเยอะๆแรงเปล่าวะ ได้อยู่แหละ ออกไปไกลๆเฮ้ยแต่เมาส์กันดีกว่าเมาส์ช้าไป
พี่เอามาจากไหนอ่ะ
มันแจกแอดมินเขาแจกมั้งรู้สึกมันเจอในคลังอ่ะพี่ไม่เคยเติมเลยเติมเนี่ย
ผมไม่เห็นมีเลยอ่ะ
อ้าว
สมัครมา
อ๋อมันต้องไม่รู้อ่ะแต่เพิ่งสมัครป่ะ
เล่นได้ตั้งเล่นได้ 3 วันแล้วพี่เพิ่งเล่น
อ๋อ อ๋อรหัสพี่สมัครไว้นานแล้วมาลองเซตนี้หน่อยมาเริ่ม
ครับ
หุยแรงเซตนี้แรง หุยอู้หูทุกเม็ด
ท้าทายอำนาจมืดกูอะโดนทุกคนอะ
โหมืดอยู่นะ เฮ้ยจะหนุกอ่ะชอบอ่ะ ลองไปหาเซิร์ฟอื่นดูไหม ให้ของน้องเขาก่อน เอาไปเอาแม็กแม่งเยอะๆเลยไม่ต้องใช้โล่แล้ว น้องพี่ให้ของไว้ก่อนเดี๋ยวพี่จะไปละพี่ลองหาเซิร์ฟอื่นดูก่อน ตอนนี้พี่ถ่ายคลิปอยู่อะ
ใครที่อยู่ครับ
ใช่ใช่เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวพี่จะลงใน YouTube
พี่ขอช่องหน่อยพี่พิมพ์บอกแล้วมา
อะไรนะ
ตาม ขอช่องหน่อย
ขอช่องได้ได้เดี๋ยวพี่ลงในเฟซอะมีเฟซป่ะ
มีครับ
โอเคโอเคเจอกันเจอกัน
ครับ
มีกลุ่มอยู่ใช่ป่ะโอเคเจอกันเจอกันน้องพี่ดีละ
ขอบคุณครับพี่
ครับผมครับผม เก็บเซตไว้เล่นเนี่ยทำแต่งอะ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยเฮียเด็กเซิร์ฟที่มันก็ ดีว่ะมันไม่ปากดีมันเด็กเซิร์ฟอื่นอะ เฮ้ยถือว่าโอเคไอ้หรือว่ากูเจอคนเดียววะ คนต่อไปน่าจะแบบ อ๋อเซิร์ฟเดิมไม่เอาเซิร์ฟแรก สองสองน่าเล่นว่ะผมมี33ด้วยแอดมินโอ้โห สองสองกูว่ากูโดนนัวแน่เลย ลงเซิร์ฟสามไปแชมป์รอเลยอ่ะเดี๋ยวมีคน โหอยากได้กล่องสุ่มอ่ะ โอเค เฮ้ยลองสปาร์ตันดีกว่าสปาร์ตันนี่แรงสุดในคลังแล้วปะ3,200ไอ้นี่ทีเด็ด200-300โคตรแรง ใส่หัวตัวอะไรดีวะ หัวตัวไก่ถึงพอวะ อันนี้หัวตัว300เอาเซตนี้ไปตบหุ่นดีมา แต่กูจะแตกเอาเฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยเล่นเซตไก่เหรอ ไก่กับหมูหมูแรงกว่านะเอาดิวัดดิ คมเปล่าวะเฮ้ยอีนี่คม เหมือนกูโกงเขาอะเซตไก่มันไม่ค่อยแรงแล้วเซตนี้ป่ะเฮ้ยโอ้ มืดมันใส่เซตอะไรวะ หุย ออกมาใส่300โอ้โหดูดิ มันโกงอ่ะมันใส่300อ่ะอะไรอ่ะ โหเล่นอย่างโกงอ่ะ เลือดเต็มด้วยเมื่อกี้ยิงมันไม่เข้าเลยเหรอ ได้ดิใส่300อ่ะ เฮ้ยสปาร์ตันถึกกว่าใส่สปาร์ตันดีกว่าสปาร์ตันสปาร์ตันหัวไหนวะ หัวสปาร์ตัน เอาหัวอ๋อนี่ มันเล่นปืนไก่ใช่ปะ ปืนไก่เยอะปืนไก่เยอะดีดิ แม็กไป100แม่งเลย มา เฮ้ยมันแรงจังวะ โอ้300แม่ง ถึกเหรอ แลกหัวไปเลย มาดิ โห โห แรงจัด ไม่ไหวว่ะ รับใส่300มันดีกว่า300เก่าแล้วเว้ยใครมันจะเอาเฮ้ยไม่ได้อ้าวเฮียกูหยิบสปาร์ตันเอง300นี่ โอเคเอ้ยเอาตัวสปาร์ตันเฉย โอเคมา เออค่อยถึกหน่อยค่อยถึกไกเฮียละ โอ้ข้างในดีกว่างี้ เออข้างในอ่ะยืนแลกกันเลย นี่ไง300แตก ห้าวนัก อย่างชอบเลยวะ300โอ้โห มันไม่มีปืนมันเล่นปืนแจกว่ะ ดิเองจะเล่นเซตไรหรอเองจะเล่นเซตไรหรอได้ทุนแล้วนะ เซตเดิมสวยดิเปลี่ยนหัวตัวกันไอ้เหี้ยไม่เอาเดี๋ยวไปแท็ก ไปเล่นปืนสปาร์ตันดีกว่าวะโกงแม่งดีกว่า ตัวละครมันตัวละครอะไรวะแต่ตัวเซิร์ฟนี้เท่ากันนะรู้สึก มันเล่นไก่ใช่ปะ เนี่ยเวทสปาร์ตันขอลองหน่อย แรงสุดแล้วมั้งเวทเนี้ย ในครั้ง เล่นวะ ให้มันเล่นมันเล่น กูโกงเขาละตอนเนี้ยสู้ไม่ได้กูโกงเขาละ เฮ้ยอ๋อไม่มืดไม่มืด เอ้ยเอาเหี้ยสปาร์ตันเอาโหสปาร์ตันกูแตก เหี้ยแต่หมดตัว300ไม่เอามาจากไหนเยอะแยะเฮ้ย แอดมิน โอ้เลือดเหลือ29โอ้โหแล้วเสียงเรือก็ดังเกินเนาะ เหี้ยเสียงสปาร์ตันเลยแต่ไม่เป็นไรมันเป็นเซตแจก เอาไอ้ลูกซองไปยักหน้าแม่งเลยเอาดิ มาทุกคนเนี่ยเซตเนี้ยโหดสุดในคลังกูละ หมดละ เอากูยาไปทำเหี้ยเยอะแยะเนี่ย มาดิ เฮ้ยมืดทุกเกือบแตก มาดิ วัดปะล่ะ มันวาร์ปอะคนอื่นเห็นตัวเรามันจะวาร์ปมันจะแบบ กูแตกแน่นั่นไงกูติดด้วยโอ้ พอเลิกเหี้ย อารมณ์รวมก็เอาคุณดิ รวมก็สนุกโอ้กูอ่านมากี่วินาทีแล้ววะ ก็เซิร์ฟเทือนสัตว์เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับเจอกัน กูพูดใกล้ใหม่หรือเปล่าวะไม่รู้แต่พูดไปทั้งคลิปละเจอกันนะครับบ๊ายบาย